สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้นี่อย่างเท่ครับ เมื่อ Microsoft เผยภาพ Desktop Wallpaper ของ Windows 10 อย่างเป็นทางการ ถือได้ว่าเป็นที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งของระบบปฏิบัติการรุ่นล่าสุดจากทาง Microsoft อย่าง Windows 10 ซึ่งในตอนนี้ได้เผยให้เห็นถึงวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำภาพพื้นหลังหรือว่า Desktop Wallpaper แบบมาตรฐาน โดยมีลักษณะเป็นไอคอนหน้าต่าง Windows ที่มีแสงส่องออกมาจากด้านหลัง เรียกได้ว่าอย่างเท่ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้กราฟิก render เป็น CG แต่อย่างใด แน่นอนว่าการถ่ายทำในสตูดิโอที่ทีมงานของ Microsoft รังสรรค์การจัดแสงหลาย ๆ แบบเนี่ย เพื่อหาแนวทางการนำเสนอที่เหมาะสมและสวยงามที่สุดนั่นเอง ซึ่งจากนี้ไปบอกได้เลยว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่เราเห็นได้มากมายที่สุดในประวัติศาสตร์วงการไอทีภาพหนึ่ง ที่ให้อารมณ์คล้าย ๆ กับภาพ Desktop Wallpaper ของ Windows XP หรือโลโก้ของ Windows 7 รวมไปถึง Microsoft เองก็ตั้งเป้าว่าจะผลักดันให้มีอุปกรณ์ Windows 10 ให้มีมากถึง 1,000 ล้านอุปกรณ์ ในอีกไม่กี่ปีที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่า Microsoft ทั้งทีก็จัดเต็มกันหน่อย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่ขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ